แม่บ้านอาหาร Plant Based สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีคุกกี้ฟักทองนะคะ สูตร healthy แล้วก็อร่อยด้วยมาฝากค่ะ มาดูวัตถุดิบอย่างแรกนะคะ ก็จะเป็นมันนะคะ เป็นมันเทศนะคะ ที่นึ่งสุกแล้วเนาะ แนะนำว่าให้แบบทำเสร็จใหม่ๆนะคะ ถ้าเรานึ่งฟักทองกับมันเนี่ยสุกนานแล้ว มันเย็นแล้วเอาไปเวฟนะคะ ให้มันร้อนมันจะได้บดง่ายนะคะ สัดส่วนตามสะดวกเลยนะ สูตรนี้ไม่มีตวงนะคะ เราจะใช้วิธีการกะเอาทุกอย่างเลยค่ะ บดด้วยส้อมก็จะบดง่ายนะคะ ละเอียดแล้ว จากนั้นเราก็จะใส่ข้าวโอ๊ตแบบเกล็ด กะกะเอานะคะ ทุกคนไม่ต้องให้แบบข้าวโอ๊ตเยอะจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวมันจะจืดนะ อันนี้เป็นแฟลกซีดดิบนะคะ เราบดแล้วใส่ประมาณสักสองช้อนโต๊ะ งาขาวอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะค่ะ ดิบเช่นกันค่ะ อันนี้เป็นเมล็ดฟักทองค่ะ ใช้แบบดิบเช่นกัน ถ้าใครใช้ธัญพืชนะคะ ก็ถ้าเมล็ดใหญ่ให้สับด้วยนะ ลูกเกดแล้วก็แคนเบอรี่อบแห้งค่ะ เพิ่มความหวานนะคะ ทุกคนกะกะเอาเลยค่ะ จากนั้นค่อยใส่นมพืชนะคะ ถ้าเราไม่แน่ใจว่าควรใส่ปริมาณเท่าไหร่นะ เดี๋ยวมันจะเหลวไปให้เรา ค่อยๆใส่ทีละน้อยก่อนนะคะ ถ้าเราทำเหลวมากจนเกินไปนะ ถ้าใครชอบแบบกรอบๆมันจะไม่ค่อยกรอบนะคะ ถ้าเราใส่พวกของเหลวเยอะเกินไป เพราะฉะนั้นเอาแค่พอมันเหนียวนะคะทุกคน เราก็จะใส่ประมาณนี้เนาะ คนออกมาแล้ว ก็พอดีนะคะ ไม่ได้เหลวจนเกินไปค่ะ ระหว่างนี้อย่าลืมวอร์มเตาอบด้วยนะ เราใช้ไฟประมาณสักร้อยห้าสิบถึงร้อยหกสิบองศานะคะ แล้วก็อย่าลืมเปิดไฟบนล่างด้วย จากนั้นนะคะเราก็จะใช้ที่ตักไอติมนะคะ ตักส่วนผสมแล้วก็วางลงไปในถาดที่รองด้วยกระดาษรองอบนะคะ แนะนำว่าไม่ต้องทำหนามากนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้พิมพ์คุกกี้แบบไหนก็ได้นะคะ หรือใครจะตักแล้ววางลงแล้วก็ จัดรูปทรงนะคะ ตามชอบเลยเนาะ พอเราใส่แล้วนะคะ วางแบบนี้เราก็จะใช้ส้อมนะคะ กดให้มันแบนลงอีกนิดนึงนะคะ ถ้าชอบกรอบมากๆอาจจะทำบางหน่อยก็ได้ค่ะ อันนี้ก็จะ กรอบอยู่นะ เราอบไปประมาณ ยี่สิบห้า นาทีไฟบนล่างนะคะทุกคน มันจะมีความกรุบกรอบด้านนอกนะ ข้างในก็จะแบบแห้งนะ แต่ไม่ได้ถึงกับฉ่ำนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการขนาดไหนเนาะ จริงๆส่วนผสมทุกอย่างมันก็เหลือแค่เมล็ดธัญพืชที่ยังไม่สุกนะคะ มันก็ทานได้แล้วเนาะ ถ้าชอบกรอบมากๆ ก็อาจจะอบใช้เวลาเพิ่มขึ้นถ้าอบในหม้อทอดไร้น้ำมันลดอุณหภูมิลงนะคะ เหลือสักประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา ประมาณสัก สิบ นาทีแล้วกลับด้านนะคะ มันจะได้กรอบทั้งสองด้านเนาะ นี่เลยค่ะ อร่อยจริงๆนะคะ เป็นสูตรที่แบบเราว่ามันโอเคมากๆนะ ความหวานกำลังดีนะคะ มันลงตัวพอดีเลยทุกอย่าง แล้วก็มีความกรุบกรอบด้วยนะคะ ลองเอาสูตรนี้ไปทำทานกันค่ะทุกคน